สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนนะคะ จะได้มาแนะนำสินค้าค่ะ แผ่นทำความร้อนไฟฟ้านะคะ ยี่ห้อซีเคียวค่ะ กันนะคะว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง อันแรกก็คือใบรับประกันค่ะ ซึ่งรับประกัน สอง ปีนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้ ใบแผ่นพับขั้นตอนวิธีการใช้นะคะของแผ่นทำความร้อนไฟฟ้า ที่สามก็คือถุงที่ใส่แผ่นความร้อนไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นถุงแบบนี้นะคะแผ่นทำความร้อนไฟฟ้านะคะ ในแผ่นทำความร้อนจะมีส่วนประกอบของหินดินเผาและหินแร่ วิธีการใช้กดปุ่ม on off ไฟจะขึ้นทั้งสองข้าง ปุ่มสีแดงปรับระดับความร้อนได้สี่ระดับ ปุ่มสีน้ำเงินเป็นการตั้งเวลา สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วก็สี่ชั่วโมง เราตั้งอุณหภูมิที่ต้องการแล้ว เราก็สามารถนำไปใช้ ในที่ที่เราต้องการใช้ เช่น ถ้าเราปวดท้องประจำเดือน เราก็ไปวางที่บริเวณหน้าท้องน้อยเราได้ หรือว่าเราปวดหลัง เราก็เอามาใช้เอาไว้บนแผ่นหลังเราได้ ข้อควรระวังค่ะ แผ่นนี้ถ้าเราจะใช้ต้องไม่ให้หักพับงอ ข้อที่สองนะคะ ขณะที่เราใช้เราต้องอยู่ในพื้นที่แห้งไม่เปียก ข้อที่สามก็คือเด็กต่ำกว่าสามปีไม่ควรใช้ค่ะ